เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรง
กำแพงวังมิอาจกั้นความอาลัย แอนทองประสมทำแบบนี้ทุกวันหลังเลิกงาน เพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันลินดา และรายการคั่นข่าวดีกันอีกครั้งนะคะ รายการที่ส่งเสริมคนดี สร้างแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนอยากจะทำความดี สร้างสรรค์สังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งความรัก ความสามัคคี และการแบ่งปัน สมเป็นนางเอกสาวในดวงใจของใครๆ หลาย ๆ คนจริง ๆสำหรับนางเอกตลอดกาลอย่างนางเอกสาวแอนทองประสม ซึ่งมีข่าวดีๆ น่าชื่นชมออกมาให้เราได้ดูอยู่เสมอ อย่างล่าสุดนี้สาวแอนก็มีภารกิจ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงของแผ่นดิน สำหรับนางเอกสาวและผู้จัดละครอย่างแอนทองประสม ที่จะเดินทางไปสักการะพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง และท้องสนามหลวงแทบทุกวัน เท่าที่มีโอกาสจะทำได้ โดยหวานใจอย่างเอธินพันธ์ทำหน้าที่เป็นช่างภาพส่วนตัว คอยเก็บภาพให้ ทั้งนี้ฝ่ายชายยังได้โพสต์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสาวแอนอีกด้วยว่า ทุกวันพ่อ แอนไม่ได้มีพ่อให้กราบ แอนอยู่กับคุณยาย คุณพ่อที่แอนรู้จักทุกวันพ่อคือพ่อหลวงพระองค์นี้ ภาพทุกภาพของสาวแอนจึงเป็นภาพความทรงจำที่เจ้าตัวตั้งใจโพสต์ เพื่อรำลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่ามาถึงนี่ดึกแล้วล่ะค่ะพ่อ แต่ให้รอพรุ่งนี้คงไม่ไหว กราบพ่อก่อนตอนนี้จะเป็นไร พ่อจะได้รู้ว่าลูกอยู่ข้างเคียง รักในหลวงสุดหัวใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ M Thai และสยามรัฐ จากความรักความภักดี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของนางเอกตลอดกาลอย่างคุณแอนทองประสม ที่ถวายสักการะพระบรมศพอย่างสม่ำเสมอ สร้างความประทับใจให้กับชาวไทยทุกคน วันนี้บริเวณท้องสนามหลวงคือสถานที่รองรับผู้คนที่หลั่งไหลจากทุกสารทิศที่มาร่วมกันแสดงความอาลัย ได้เกิดภาพแห่งความดี เมื่อคนไทยทุกคนต่างหันมาช่วยเหลือ แสดงน้ำใจไมตรี หยิบยื่นทุกความช่วยเหลือ ก่อเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ แสดงให้โลกเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็น King of Kings ทรงเป็นหนึ่งในใจของคนไทยทั้งประเทศ และทรงเป็นหนึ่งเดียวของโลกที่ไม่มีใครเสมอเหมือนสำหรับท่านที่ต้องการเข้าไปติดตามชมข่าวดีๆ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ World Insight News ที่ www.winnews.tv สำหรับในวันนี้ดิฉันลินดา และทีมงานคั่นข่าวดีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้